<coughs> เอายังได้บัดครับสบายดีพี่น้อง
เย็นดอก
สบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเด้อสุหมองสุบอน
ใส่บ่คะบ่
สบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและฝั่งทาฝั่งลาว อิหยังเดี๋ยวมาเบิ่งอย่างบัด
สบายดีพี่น้อง
ทางพัง ต่างประเทศนำพี่น้อง
ไทยลาวต่างประเทศพี่น้อง
สบาย
ว่าบ่ยันดอกที่กุนล่วงว่าหยังกันนะพี่น้องเนาะ
เจ็บคอเจ็บคอเจ็บคอนะพี่น้อง
ว่าลายเจ็บคอสิ
เอาลายเจ็บคอว่าค่อยๆเอาก็ได้นะพี่น้องป๊าดทำไมพี่น้อง ตายตายโพดโพบัด
บ่ตาย
ก็ลายแท้เนี่ย
แหนงทำไมจิ้มเขียวยักษ์นี่
ลายเลยพี่น้อง ลายลายลาย สาวการ์ตูนหามา แต่บ่ได้ถ่ายพี่น้องยากน้องน้ำโศกก็เลยถ่ายเบิ่งตอนสิแกงเนาะพี่น้องกำลังปอก
ปอกพี่น้อง
มาเด้อเอ้ยเคลลี่
ช่วยกันปอกเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อเอ้ยเคลลี่แกงหน่อไม้
เพราะสัวสิแล้วปอกนะมันได้มีแต่แหนงในแหนงใหญ่
เอ้ยเคลลี่กินแกงหน่อไม้น้ำ
ๆเนี่ย
สาวการ์ตูนเอ้ยเคลลี่
สมัยจิ้มฟันเนี่ย
ป๊าดเอ้ยเคลลี่ว่าที่มาโพดโพแท้
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขูสุคน กินแกงมาใหม่น้ำสาวการ์ตูนเด้อตอนนี้ยังไม่ได้กินแต่พี่น้องเอ้ย ยังปอกอยู่ ถ้าอยากกินได้ไว้มาซอยกันปอกเด้อพี่น้องเด้อ
พี่ชูกินเป็นบ่พี่ชูก็
กินเป็นอยู่
พี่ชูป้าแอวป้าฝน ป้าตมา และ เอฟ ซี ทุกๆคน มากินได้หมด สู่หม่องสุบอน
เอฟซีทุกคนล่ะพี่น้องเอ้ย
ทั้งไทยลาวต่างประเทศ อยู่ไสก็ได้อยู่ใกล้อยู่ไกล กินนำกันหมดอาหารบ้านเฮาเนาะพี่น้อง หาเอาบ่ยากพี่น้อง
เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็ว่ากินบ่เป็นดอกหน่อไม้หน่อไม้คืออีหยัง
หน่อไม้คือหน่อไม้
ฮู้หมดนั่นล่ะเนาะ เอฟ
โอ
ซี เพิ่นได้ก็ฮู้เบิด
้ย
ลาวกับไทยฮู้เนาะแต่ต่างประเทศเพิ่นอาจสิบ่ฮู้
ต่างประเทศก็ยังกินเป็น
บ่แล้วต่างประเทศถ้าบ่แม่นลาวเพิ่นก็สิกินเป็นอยู่บ่
อืมก็กินเป็นนะพวกคือคนลาวไปอยู่นะ
อืมต่างประเทศน่ะคือลาวไทยเฮาไปอยู่น่ะแม่น
นี่เดี๋ยวกำลังปอกอ้าวเปลือกบ่เนี่ย
เปลือกพี่
ปอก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 
มันก็ได้น้อยนึง
ปอกไว้ไว้ปอกไว้ไว้
ลูกชายบ่นอนพี่น้องเอ้ยก็เลยได้หา หาผู้เดียวบ่าวไทยเพิ่นก็เอาลูก บ่าวมันบ่ได้หลายแต่บ่พ่อแก่ถ้าก็ถึงก็ได้หาเอง เอาเพิ่นคอยอูน้องน้ำโชค เดี๋ยวทั้งเฮ็ดทั้งจมเสือได้เนาะบ่แม่นว่าจมพี่น้อง
อืม
ฮ้อนขนาดอากาศดีขนาดนี้ดีสำหรับน้องน้ำโศกอากาศร้อนๆนะเนี่ย อากาศเย็นแล้วเพิ่นอยู่บ่ได้คันฮ้อนจังซี่เพิ่นอยู่สบายนอนแพโลด ถ่ายยังถ่ายแล้วบ่ปาก เว้านำนิดตินะพี่น้องเนาะ นี่เราบ่เว้าบ่จ๋า
อืม ถ่ายถ่ายน้ำไม้ใหญ่นะพี่น้องนอเดียวก็พอแกง
น้อยเดียวก็พอแกงไว้ยังก็โพดโพ
ถ้านอใหญ่เนาะ
พอแกงแต่ไม่พอกินใช่ไหม
แมน เอาไทยอีกโอ้ย หลายเติบแล้วพี่น้อง
คนไทยเนาะ
แม่น ไทยยังบ่นี่
ไทยใหญ่ <laughs> ไทยลาว
ไทย เดี๋ยวเบิ่งตอนตอนแกงเนาะพี่น้อง
จะสนาม
กำลัง กำลังพี่น้องกำลังซอย สีแกงบัดนี้
ซอยอีหยัง
กำลังซอยสีต้มเนาะพี่น้องซอยหน่อไม้พี่น้อง
ซอยบ่นี่คือนะ
เนาะอีหยังซะเลย
จัก
จากหน่อไม้
อืม
สีเขียวแต่บ่อ่อน พี่น้อง
สีเขียวแต่โบแก
บ่สีเขียวแต่อ่อน
อืม
บ่แก่หน่อไม้ยามนี้ ก็คือยามหน้ากินบ่ได้สีเขียวแบบนี้นะแก่
อันนี้ก็แก่อยู่หักมันน้อย กินโลดเนาะพี่น้องเนาะ
ละลายเติบพี่น้องเลยประมาณถ้วยหนึ่ง
สองพ่อเมียพอดีอิ่ม
จากแล้วเราก็จะลงไปต้มต้มแล้วก็ประมาณนั้นมันเศร้าคมเราจะมาแกงเนาะพี่น้อง
คือสิฮู้ว่ามันเศร้าคม
มาชิมเบิ่ง
เห็นว่าประมาณว่ามันเศร้าคมหมดเลย ตัวมันกาว่า เศร้าคมก็ซิมเบิ่งแน่นอนมันก็มี
อ้าตัวมีหน่อบ่เนี่ย
หน่อไม้ อืม
มันคือมีหน่อยามนี้เนาะ
มันซุ่มก็ทางหดน้ำมันแห้งได้กินได้นี่ก็ทางลานกระท่อม
อืมบ่อยากบ่อยากโพด
บ่หดนะ
สิตัดสิตัดทิ่มอยู่เนาะพี่น้อง
สิตัดอยู่ ญาติงูเห่า
เขาเฮือนกระตูบน้อย
ฟูฟู
เบิ่งตอนต้มพี่น้องแล้วก็รุ่นตอนแกงอีก ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
กำลังแกงพี่น้องกำลังลงมือแกงพี่น้อง
กำลังกำลัง
ไม่ทันได้กิน
เสียงอ่อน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 
บ่ใส่หลายดอกมันเอ็ม
ใส่ปลาร้าพี่น้องปลาร้าให้พี่น้องนี่ให้บักใหญ่เนี่ย
มาโชว์กันเห็นๆเลย ใส่กระดูกหมูกระดูกซีนโอ้ย
ใส่กระดูกหมูจังหน่อยให้มันมันๆจังหอม บ่มีแนวใส่เนาะ
อืม
บ่มีบ่มีอันเฮ็ด
บ่แม่นเราบ่มีใส่ ข่อยบ่มักใส่
บ่ จะมักแต่แกงหน่อไม้ล้วนๆบ่
ใช่แล้ว บ่มักแกงอย่างอื่นอันนี้
กระเบือเข้าไปใส่
บ่บ่ใส่ดอกจ้า
บ่มักเนาะกระเบือเข้าไปใส่เนาะพี่น้อง
แกงหน่อไม้บ่ใส่เกลือ
ข้าวแกงข้าวแกงเด้ น้องน้ำโศกสิตื่นอยู่
อึกกระทึกอยู่ทางในพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ
บ่มีให้เบิ่ง ข้าวแกงแล้วก็ข้าวไทยพี่น้องเบิ่ง
โพดเนาะ
ข้าวไปเอาน้องน้ำโศก
นี่ใส่กระดูกหมูน้ำสองสามตอนพี่น้องสี่ห้าตอนพุ่นละ
อ่าพี่น้อง เครื่องหม้อน้อย
แซ่บหมุดจอนกันเด้อพี่น้องเด้อ ตักน้ำล้างเอารสเสียดายของโอ้เฮียนะเพิ่น
พี่น้องใส่ไว้ไว้
เห็นว่าก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
น้องน้ำโศกกำลังเอ๊ะอยู่
ปล่อยแอร์ไปก่อน
กินน้ำกันเด้อ พี่น้อง แซ่บๆตอนบ่ายๆเนาะพี่น้อง
บ่ายแล้วบ่
มันบ่ายแล้ว
เอ้าขอยคิดว่ายังเช้าอยู่ได้
เนาะบ่เช้าแล้วพี่น้องแป้งนัวพี่น้อง
บ่ใช่ไรนิดหนึ่ง
กินน้ำกันเด้อพี่
น้อยเดียวดอกพี่น้องเอ้ย
พี่สู้ ทั้งอุบลแล้วก็
ป้าแอลกินเป็นไหม
แม่เคอรี่ของน้องโศกน้ำอยู่ต่างประเทศ แม่เคอรี่แม่เคอรี่บ่
ป้าฝน
เมื่อแล้วสู่ทุกคน
ป้าปัตมามุสุทุกคนเด้อจ้ะ
สุขุสุขคนเด้อสุหมองสุบอน แซ่บแซ่บมากัน ไปเบิ่งน้องโศกก่อนพี่น้องปรุงเรียบร้อยแล้วให้เบิ่งบัดอิหยังกะใส่แป้งนัวปลาแดกกับข้าวเบื่อแค่นั้นแหละพี่น้อง กำลังผดพี่น้อง กำลังได้ที่เลยพี่น้อง ปงปงก่อน หิวเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีพี่น้องกินข้าวมาแล้วกันนะพี่น้อง มั่วซั่วสาวการ์ตูนเจ้าเนี้ยล็อกๆเล็กๆครับพี่น้อง
หมดเป็นนะพี่น้อง
เย็นทุก ผักติดเลย เต็มถาดพี่น้องเอ้ย
กันแกงมาอีบ่กินผักเอาผักลาย
ว้าคือมีแต่หมดแค่ผักเลย
อืมมันไตมาทางเนี้ย
อืมผักมีแต่หมดแล้วครับ
กิน ปลอดสารพิษ
เยอะมากเขาจะเป็น
โอ้ย
มันเป็นจะเป็นสาวการ์ตูน
เหมือนจะยากนางกำลังตก เดี๋ยวน้องดูขึ้น งามเนาะผักเนาะ น้องข่อยปลูกงัวกินบ่ซะ
อืม แกงหน่อไม้เด้อ เลยกะลิ ที่สุด
เอฟซีทุกคนเนาะ
กินหมดทุกผู้ทุกคนเลย ทั้งไทยทั้งลาวต่างประเทศเนาะ
เยี่ยงนอก
เมืองนอกเลย
อืม บ้านเฮาเอิ้นเมืองนอกเนาะ
ป้าฝน กินด้วยนะป้าฝนกินด้วยกันป้าฝน
เอ้ยน้ำโชคก็กินคือกันลูกนะ
อืม
น้ำโชคก็อยากคือกันนะ
อืม หายแล้วพี่น้อง ลูกชายหาย อยู่ในอู่ พ่อกินก้อนแม่กินก้อนหายน้ำลัง
ใช่อยู่หายหลัง
อืม
หายเดี๋ยวนี้ที่เหาะโชค อืม
มีคนน้อยก็อย่างนี้แล้ว กินข้าวกัน บ่ไปบ่
ก็ดีแต่ว่าชีวิตก็มีรสชาติแต่ว่ายามนี้ยามมื้อ
อืม
อยู่สองคนบ่มีบ่มีรสชาติหยัง อยู่ไปอยู่บ้าน มีน้อยๆนะคะแน่เนาะโศกเนาะ บางเทื่อก็หายบางเทื่อก็ฮ้อง
บำรุงสายตาบ่เนี่ย ตาหวานบ่
แม่น
กินมื้อละสิตาหวานอยู่บ่
กินแต่ตาหวานแนมใส่ผู้บ่าวผู้บ่าวเขาหวานเยอะเลย ลวกให้น้องน้ำโซกินได้หลายเลยนะ มันจะได้ตาหวาน
อืม
กินได้ไหมง่าย เผ็ดยุกแก
อืม
เรียกลูกโดด ไปใส่เลย
เป็นอยู่ ยาคนโดดเลยเป็นแห้งยันโดด
ยากกันกินแล้ว
อืม บ่ได้งานหยังเลยพี่น้องข้าว ลูกตื่นแล้ว เปลี่ยนกันกินมัน
หืม หืม
หึ
นี่เสียว
อืม เคียง
บิดคิงบิดคิง
เคียงข้างพี่น้องทั้งบิดคิงทั้งเคียงข้างกระทึก
บิดกระทึก
กินก่อนกินก่อน กินก่อนกินก่อนคำสุดท้าย
อืม
คำสุดท้ายครับ เอากินคำสุดท้ายเด้อ
ตักอิ่มบ่อิ่ม นั่งบอกนะหืม
เสียสละก่อนพี่น้อง
ป่วยก็บ่รับหรอกเขาเลือกตื่นล่ะ
อืมยา
เขาบอกอาบน้ำหายตื่นเลย
ยาป่วยก็ อยากกินแล้วกินได้กินน้ำบ้าง พี่น้องสิลาตาจะเห็นหูจะคือมันเดียว
เห็นอยู่วะบ่เห็นหรอก
บ่ถึงแล้วเนาะ
อืม
ไว้อู้อู้ลูกชายก่อนพี่น้องเอ้ยกินข้าวกับบ่อิ่ม ซับการ์ตูนกินก่อนบ่หมดหรอก เต็มถ้วยอยู่
บ่เบิดก็สิกินให้เบิด
กินแล้วนะบ่อย่าลืมหรอก บ่แม่นลาบซีนเนาะพี่น้อง
เจ้าสิว่าลาบจีนเจ้าให้กินไล่บ่หลายเท่าแกงหน่อไม้เด้อค่ะ
บ่
โอ้ย อืม
แซ่บบ่
สามเทื่อสดซ้อนกัน
แซ่บอีหลีร้อน
แซ่บปานนี้แหละ สดแบบบ่ว่างเลย มาไหมอิ่มไหมฮะ
อิ่มนะ
หาข้ามลืมนะ
น้องน้ำโศกตื่นก็เลยอิ่มพี่น้อง ไหวเพิ่น เพิ่นหลับแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะหน่อยจะหน่อยก็ตื่นอีก
รับแล้ว
อากาศร้อน นอนบ่ จังได๋เดะ เหนียวกับตัวจังไดเนาะ เดี๋ยวสิอาบน้ำให้เพิ่นอยู่กินข้าวแล้วก่อน
อากาศร้อนก็ดีแล้วล่ะ
ยังอยู่ม่วนเนาะ
อยู่ม่วน
บ่บ่บุญมัดหม้อ เดี๋ยวเสียน้ำดีกว่า เสียน้ำเตียงดีกว่า
คันอากาศหนาวไปว่า อยู่บ่ได้เพิ่นน่ะอากาศร้อนจังซี่แหละ ร้อนก็อดเอาผู้ใหญ่ แนวน้องน้ำโศกอยู่ดีเนาะโศกเนาะ
คลิปนี้ก็เก็บเพียง เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้องถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์บ่าวภูไทกับน้องน้ำโชคเด้อพี่น้องกดติดตามนำ พ้อกันคลิปหน้าสบายดี อยู่ดีมีแฮงสู้ผู้สุขคน สู่หม่องสุบ่อน ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย